ราศีตุลนะครับเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่ต้องแชร์นะเพราะว่าราศีตุลเนี่ยมีโชคดีมาก
อื
นะครับ
ม
คนเกิดราศีตุลคนไหนอยากมีโชคต้องแชร์เลยนะฮะ
อืม
แล้วก็กดหัวใจมาเยอะๆนะครับคนราศีตุลเพราะว่าดาว
ใช่ค่ะ หรือจะให้ Universe มาก็ได้
ครับผมดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะครับคราวนี้คนที่เกิดราศีตุลในเดือนนี้เขาเรียกว่าดาวลาภะคือโชคลาภเนี่ย คือดาวอาทิตย์ อาทิตย์เล็งกับเสาร์นะครับผมเลยทำให้ราศีตุลเนี่ยมีโชค ชัดเจนนะครับในเรื่องของชาวราศีตุลภาพของดวงคือเด่นเรื่องโชคมากๆแล้วก็ดาวการเงินเนี่ยคือตำแหน่งของดาวอังคารนะครับอังคารไปอยู่ในตำแหน่งเรือนดาวพุธเรียบร้อยนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะมี โอกาสเด่นเกี่ยวกับเรื่องโชคทางการเงินครับ
อืม
ตุลเด่นเรื่องโชคนะครับให้มองเลยนะโชคล้วนๆนะครับอันนี้ให้คะแนนแบบว่า 100% ส่วนเรื่องความรักเนี่ยเป็นตำแหน่งเจ้าเรือนดาวอังคารอังคารย้ายออกจากเรือนมรณะแล้วนะครับจากช่วงเมื่อ2เดือนก่อนเนี่ย
อืม
คนที่เกิดราศีตุลเนี่ยจะมีความรู้สึกกังวลเรื่องคู่หรือบางทีรู้สึกเบื่อหน่าย
ค่ะ
กระทบกระทั่งกันง่ายนะครับมันก็จะเกิดความราบรื่นขึ้นหลังจากที่ดาวย้ายในวันที่26สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ส่งผลดีกับชาวราศีตุลใน step หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ
ใครที่สนใจวอลเปเปอร์นะคะ สามารถเข้าไปที่บ้านเขียวของเรา @Miracle Channel ได้เลยนะคะ